น้ำท่วม
ผู้สัญจรบนถนนเชียงใหม่เชียงรายต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่หลังฝนตกหนักตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมถนนเชียงใหม่เชียงราย จุดสร้างสะพานหลักกิโลเมตรที่ สามสิบสอง ในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ส่งผลให้รถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ เจ้าหน้าที่ต้องตั้งจุดตรวจประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่สัญจรใช้เส้นทางเลี่ยงเข้าหมู่บ้านโป่งกลุ่มไปยังบ้าน ปางแฟนก่อนที่ระดับน้ำจะลดลงและสามารถสัญจรได้ตามปกติในเวลาประมาณ แปดนาฬิกา ปัญหาน้ำป่าส่งผลกระทบกับการสัญจรถนนเชียงใหม่เชียงรายเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วเมื่อมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะเมื่อปลายเดือนมิถุนายนหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำป่าจากดอยนางแก้วไหลลงมาไหลลงมากัดเซาะถนนขาดสามจุดค่ะรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านได้ เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงเชียงใหม่ต้องเร่งซ่อมแซมเพื่อลดผลกระทบจากการเดินทางระหว่างจังหวัดพร้อมเตือนประชาชนให้ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ในช่วงที่ฝนตกเพราะว่าอาจจะเกิดน้ำป่าและดินสไลด์ได้ค่ะ